ตอนนี้ผมจะพามาสร้างเว็บไซต์ด้วยเครื่องมือของ Google Site ให้เราทำการคลิกไปที่ site.google.com จากนั้น Google ก็จะให้เราใส่รหัสผ่านซึ่งเป็นรหัสผ่านของ Gmail ทำการป้อนรหัสผ่านลงไป จากนั้นคลิกที่ Sign In เมื่อทำการ Sign In เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการสร้างเว็บไซต์ของ Google ให้เริ่มต้นด้วยการคลิกที่ปุ่ม Create ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการเลือกเทมเพลตนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือก Blank Template จากนั้นให้เราทำการตั้งชื่อเว็บไซต์ในช่อง Name Your Site ให้เราทำการพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ลงไป ทำการเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง ทำการคลิก Select Theme จากนั้นให้เราทำการเลือกธีม เมื่อเราพบธีมที่ชอบให้เราทำการคลิกลงไป เมื่อทำการเลือกธีมแล้วให้เราเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง ให้ใส่โค้ดตัวอักษรที่เรามองเห็น พิมพ์ข้อความลงไป เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราทำการคลิกปุ่ม create site ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้หน้าตาเว็บไซต์มาแล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นเขียนเพจแรกกันด้วยการคลิกที่ edit page จากนั้นเราก็จะเห็นเครื่องมือในการแก้ไขและเขียนบทความ ในหน้าแรกซึ่งเป็นหน้า Home นะครับ เวลาใครเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราปุ๊บก็จะพบข้อความนี้เป็นข้อความแรก ให้เราพิมพ์ข้อความลงไปทำการบันทึกด้วยการคลิกที่ปุ่ม Save ถ้าเราจะทำการเพิ่มเพจที่ 2 ให้เราทำการคลิกที่ New Page ตั้งชื่อเพจซึ่งตรงนี้เปรียบเสมือนกับ menu จะสังเกตเห็นว่า Google จะพยายามเปลี่ยนภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษโดยการเขียนคำอ่านให้เรา ให้เราทำการคลิกที่ Change URL ให้ทำการพิมพ์ชื่อ URL ลงไป ทำการบันทึกด้วยการคลิกปุ่ม Save จากนั้นให้ทำการคลิก drop down ในหัวข้อ Web Page ซึ่งมีรูปแบบรายการให้เราเลือก เช่น Announcement File Cabinet List หรือ Web Page เมื่อเราเลือกรูปแบบ Web Page แล้ว เราเลือก Location ให้เป็น Put Page at Top จากนั้นให้เราคลิกที่ Create จากนั้นเราทำการพิมพ์ตัวอย่างบทความหรือข้อความเข้าไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอาจจะขอพิมพ์วิธีการเข้าไปสักหนึ่งหัวข้อ ทำการบันทึกด้วยการคลิกปุ่ม Save จะเห็นว่าตอนนี้เราได้ 2 เมนูแล้วนะครับ ก็คือเมนู Home ที่เป็นหน้าแรก และเมนูวิธีการสมัครเรียนสำหรับในตอนนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกับ Google Site ได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ